เราพามาอีกหนึ่งงานครับ THE-LOWDOWN นะฮะ เป็นงานที่เป็น car meet ที่เฟี้ยวมากๆนะครับ เป็นแบบเหมือนกับว่ารถที่จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มาจอดที่งานนี้ THE-LOWDOWN ต้องบอกวันนี้ครับนี่ THE-LOWDOWN นะฮะ มีเว็บไซต์ของเขาด้วย สามารถเข้าไปติดตามผลงานของแก๊งนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกวันนี้ว่า มาแล้วเนี่ยหลอกหลอนมาก เจอ Honda NSX NA1 สวยๆเนี่ยหลายคันมากนะครับ แล้วก็ยังมีรถไม่ว่าจะเป็นรถเนี่ย 90 ผมต้องบอกเลยว่าอันเนี้ย 4 King เลยนะ 4 King จอดอยู่เลยนะฮะ คันแรกดีกว่าเราอย่าให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ นี่ NSX NA1 ครับ ล้อ Mugen จัดทรง fitment อย่างสวย สีขาวมุก อยู่ที่ไทย 10 ล้านบวก มีให้เห็นแน่นอน 10 ล้านบวกมีให้เห็นครับ สวยมาก หางหลังคาร์บอนครับ สามารถติดตามผลงานของรถคันนี้ได้นะ เห็นไหม NSX จุด S15 น่าจะเป็นของเจ้าของรถนะครับ สวยนะเฟอร์รารี่ญี่ปุ่น สวยจริง สวยจริง นะฮะ คันต่อไป อันนี้เป็น Mazda RX-7 ครับ Minor Change แล้วคันนี้ สีขาวนวลนวลเนียนๆ นะครับ ทะเบียน 7 ด้วยอ่ะ สวยมาก ถ้าเมืองไทยอากาศเป็นแบบนี้นะ สุดยอดนะ จัดงานแบบ car meeting นะ นี่ก็เป็น R34 GTR ครับ มาเรามาดูกัน TheLowdown.com นะฮะ สามารถติดตามข้อมูลได้ ผมก็มาลองมางานนี้ เขาบอกว่า รถตึงๆเท่านั้นครับ มาตึงจริง แล้วก็เป็น Supra เดิมๆครับ อันนี้เขาเหมือนกับจัดเซตเป็น สีขาวทั้งหมด 4 คันเป็น 4 King นะฮะ เทพของ JDM แต่ หนึ่งในใจผมนี่ฮะ NSX NA1 ครับ สวยจัด เกียร์ธรรมดาด้วย ปาเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับว่ามีรถอะไรตึงๆบ้างปะ ไม่ใช่เฉพาะ JDM นะฮะซุปเปอร์คาร์ก็มาครับ นะ อันนี้แคลิฟอร์เนียครับ Ferrari แคลิฟอร์เนียนะ ใส่ล้อด้วย นะฮะ สีน้ำเงิน นี่เป็นลายคาร์บอนนี่ option นะ คือจริงสีน้ำเงินอ่ะผมมองว่าสีน้ำเงินมันดูแบบว่าไม่ซิ่งนะแต่พอเขาจัดทรงมาแล้วก็ เนี่ยบ่งเบาะออกมารถดูโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะดูมีสไตล์มากนะฮะ นี่เป็นซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งคันเรามาดูในส่วนของ JDM กันดีกว่า ด้านนอกเนี่ย Skyline มี Skyline มี M3 มี ล้อผมเลยอะ ล้อลายผมเลยอะ OZ Futura ให้ดู fitment โคตรสวยอะ นิดเดียวอะนิดเดียวอะแตะขอบ
お客様のお呼び出しをいたします。9時半からご予約の、勝川様、茜様、いらっしゃいましたら、2番と書かれている乗り場の方までお願いします。9時半からご予約の、
นี่ก็ R34 นะฮะ 400Z ครับ
勝川様、茜様、ご準備の方できましたら2番と書かれている乗り場の方までよろしくお願いします。
อันนี้ 400Z Nismo ครับเป็นอีกหนึ่งคันน่าจะคันที่จอดอยู่งาน RWB เมื่อกี้ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนี่ S 2000 กันครับ AS 2000 นะฮะ ชุดตั้ง A มิวรอบคันฮะ Powerhouse A มิว
I go to the place underground meeting.
แต่ผมมีถูกใจคันนี้หนึ่งคัน อันนี้คือ ส่วนตัวล้วนๆนะฮะ Honda NSX NA1 ครับ สวยมากเลยอ่ะ เมื่อกี้สีขาวคันนี้สีแดง เพื่อนๆว่าสีขาวกับสีแดงอะไรสวยกว่ากันครับ NSX ดู NSX นี่ S 2000 ก็มีอีกคันหนึ่งมาสปูนสปอร์ตครับ ตระกูลสปอร์ตกันชนแล้วก็แก้มครับ นี่ ASM สำนักแต่งนะฮะ คิดถึงรถตัวเองเลยอ่ะ นี่เขามีที่ถ่ายกล้องด้วย Mooneye สติ๊กเกอร์ Mooneye ด้วยครับนี่ เพื่อนๆครับนี่เป็นอีกหนึ่งคันนิสสัน R35 T Spec สี Millennium Jade ครับ โอ้ย อาร์นิโมครับ สีสวยมากเลยอ่ะ งานเขาเนียนมากนะครับเพื่อนๆสำหรับนิสสัน GTR R35 2คันนี้นะครับ ดูดิ part เนียนมากอ่ะ โคตรโหด ดูกันชนหลังเลย นี่พามาดู R8 คันนี้หนึ่งคันครับ โอ้ยอย่างตึงอ่ะ R8 อย่างตึงอ่ะครับ ที่ไทยก็มีคันหนึ่งนะแต่งแบบนี้แต่งโหดๆนะ M-Tech คุณเอิร์ธครับคุณเอิร์ธหลวงศรียศครับ
Kasama natin sa car industry sa Pinas.
ปอร์เช่ครับสายแล สาย lightweight ครับ GT3 RS เมื่อกี้เขาออกมาจากงาน RWB นะรถเนี้ย นี่ไบออนโอคันเนอร์ ถ้าจำไม่ผิดผมเคยดูคลิป น่าจะเป็นแบบ เด็กวัยรุ่นแบบเด็ก สักอย่างทำงานแล้วแบบเก็บเงินอะ แต่งรถของตัวเอง เนี่ยผมชอบคันนี้มากเลยครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ซื้อปุ๊บเก๊กหน้าหล่ออย่างเดียว ผมโคตรสวย ซื้อปุ๊บเก๊กหน้าหล่ออย่างเดียวครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเลย อุ้ย นี่เอาเวนดอครับ ของแท้ นี่คันหนึ่งนี่ GT4 RS ครับ996ครับ996เทอร์โบ รถเขาเนียนกริบทุกคันเลยอะ 32นี่ fitment โคตรตึงอ่ะ โคตรโหดอ่ะ นี่อย่าบอกว่ามีเฉพาะแต่รถซิ่ง 90 นะครับนี่ สวยๆเฟี้ยวฮะนี่ The Lowdown ไม่มีกำหนดครับว่าต้องเป็นรถอะไรแต่ขอให้ fitment สวยๆรถสวยๆครับมีใจรักนะครับ นี่ S 2000ตอนไม่มี ก็ ดูแล้วก็ ตื่นเต้นทนไม่ไหว พอมีแค่ขับไหม ไม่ได้ขับเลยครับเพื่อนๆครับ เราไปดูนี่ Savanna i7 นะครับ นี่ S60 เนี่ยผมชอบดีไซน์เขาแบบนี้ดูดิ นิ้วก้อยแย่เนี่ย นิ้วก้อยแย่ fitment นี่ดู คิดดูดิอมขนาดนี้ล้อไม่เป็นรอยอ่ะ ล้อไม่มีรอยเลยอ่ะ S 2000เขาทรงดีทุกคันเลยนะที่เนี่ยแต่สู้คันที่อยู่เมืองไทยไม่ได้ เพราะอะไรวะรถกูเองไง แล้วรถกูไม่มีตังแต่งด้วยเดิมๆเลย บรรยากาศที่จัดงานดีมากนะผมให้ดูนี่เขาเป็นเหมือนกับ จริงๆแล้วมันเป็นงานคล้ายๆกับ Dartreffen นะที่เอารถ แล้วก็มีโกคาร์ทแต่ของเรา Dartreffen อ่ะเอารถไปจอดอยู่ในสนามโกคาร์ท แต่ถ้าเมืองไทยอากาศเป็นแบบนี้ผมว่างานรถแม่งจัดกระจุยกระจายอ่ะนะฮะผมพาไปดูคันสุดท้ายแล้วกันคันที่ผมชอบที่สุดในงาน ทายถูกไหมรถอะไรทายถูกไหมไป นี่เลยครับสีขาว ทั้งใจ Honda NSX ครับ หล่อจัดเลยอะ NA1 ครับ Honda NSX ครับหรือว่า Acura NSX ครับ
確かに確かに。
สมัยก่อน ฝันว่าอยากจะมีมัน มันก็วิ่งหนีกูตลอดเลยราคาแม่งแพงขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่รู้จะหนีกูไปไหน
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
10ครับ ประมาณ10 ล้าน แต่
ถ้าอยู่ญี่ปุ่นเท่าไหร่5 ล้านได้มั้ย
คันหนึ่งประมาณ3 ล้านกว่าบาท
ญี่ปุ่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ครับ2 ล้านกว่าบาท3 ล้านนะฮะสำหรับเจ้า Honda SX ส่วนอีกคันหนึ่งที่โหดเหมือนกัน Aston Martin พี่
เออดูล้อหน้าดิ
แต่งเสียหลักเลยอะ แต่งเสียหลักเลยฮะคาร์บอนรอบคันตึงๆ ดูเซเว่นเซเว่น นี่ เอาแปดออกแล้วเอาแปดออกแล้ว โอ้โหเว้ย แต่เสียงสู้รถรุ่นพี่ผมไม่ได้
คนไหน
ZL1 อะ
อันนั้นของจริง
ที่ดังแป๊ดแป๊ด
ให้ฟังให้ฟัง
โอเคครับวันนี้เราพามาเที่ยวงาน THE-LOWDOWN ครับ ต้องแบบนี้ครับว่าเป็นงานหนึ่งที่ผมมาแล้วประทับใจมากไม่คิดไม่ฝันว่างานมันจะเฟี้ยวขนาดนี้ได้เห็นรถที่ผมชอบหลายๆคันเลยสำหรับวันนี้ตอนนี้มีความชอบในเรื่องของ Honda SX มากๆก็มาดูแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจครับก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะไปงาน meeting งานไหนที่ประเทศญี่ปุ่นกันต่อนะครับฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยครับชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยดิคอมเมนต์ดิคอมเมนต์หน่อยกดติดตามหน่อยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับหนาวชิบหายเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยู่ฟรีอีก1 ปีเต็ม เรามีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องลายตา และเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแถมไม่อีก200,000